อีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยคอนเซปต์ที่น่าสนใจทั้ง art style สุดแนว และเรื่องราวชิงไหวชิงพริบที่สลับซับซ้อน และยังให้ผู้เล่นสามารถกำหนดเรื่องราวได้ พร้อมกับการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม ตามสไตล์เกม interactive ที่แม้ว่าปัจจุบันจะมีเกมแนวนี้มากมาย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่แนวสยองขวัญ หรือนิยายวิทยาศาสตร์ทำให้เรื่องราวของเกมนี้ที่เน้นไปที่การสืบสวนและดราม่าน่าจะสร้างความแตกต่างได้อยู่บ้าง แต่จะเพียงพอให้ตัวเกมโดดเด่นกว่าเกมอื่นๆได้แค่ไหน หรือจะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับเกมแนวนี้ได้หรือเปล่า ก็ต้องลองมาดูกันใน As Dusk Falls Review เนื้อเรื่องใน As Dusk Falls บอกเล่าเรื่องราวของสองครอบครัว ทั้งในอดีตและเหตุการณ์ปัจจุบันที่ในเกมเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยมีแก่นหลักๆ คือการปล้นที่ผิดพลาดจนกลายเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โต และการเอาชีวิตรอดของทั้งสองครอบครัว พร้อมๆกับความขัดแย้งในใจจากปูมหลัง ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครที่จะส่งผลต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันอีกด้วย แน่นอนว่าสำหรับเกมแนว Interactive นั้น เนื้อเรื่องและการนำเสนอคือสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งใน As Dusk Falls นั้นก็ถือว่าทำได้ดี ทั้งการเล่าเหตุการณ์ต่างๆในเกม จังหวะการสลับฉาก และความลึกของแต่ละตัวละคร ที่ทำให้เราอินและพร้อมที่จะสวมบทเป็นตัวละครนั้นๆ เพื่อเลือกคำตอบและทางเลือกต่างๆ อีกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คืองานภาพที่ทำให้อารมณ์แบบ cinematic และ Visual Novel ที่จะเป็นการนำเสนอตัวละครแบบเฟรมต่อเฟรม หรือเป็นภาพมาต่อกัน ในฉากหลังที่เป็นแบบ dynamic คือมีการเคลื่อนไหวที่ทั้งแปลกตา แต่ก็ช่วยเพิ่มการเล่าเรื่องได้น่าสนใจมากขึ้น เช่น มุมกล้องต่างๆ และการจัดวางองค์ประกอบที่ตรงกับใจของผู้กำกับ ทำให้ตัวเกมเต็มไปด้วยภาพฉากที่น่าจดจำมากมาย แต่ก็มาพร้อมข้อสังเกต คือในจังหวะการคุยกันธรรมดาของตัวละครอาจจะดูจืดชืดไปสักหน่อย เมื่อเทียบกับเกมที่เป็นแบบ Full Animation เป็นธรรมดาของเกมแนวนี้ไปแล้วที่จะต้องเต็มไปด้วยทางเลือกมากมาย การกระทำอย่างหนึ่งจะส่งผลตามมาที่แตกต่างกัน และจุดหมายปลายทางหรือฉากจบที่มีหลายแบบที่ทั้งทำให้ผู้เล่นรู้สึกเป็นผู้กำหนดเรื่องราวได้เอง และทำให้ย้อนกลับมาเล่นใหม่ได้หลายรอบ ซึ่ง As Dusk Falls ก็ถือว่าทำได้ดี ทั้งในแง่ของเส้นทางที่แตกกิ่งก้านสาขา และฉากจบ แม้ว่าทางเลือกบางครั้งอาจจะดูบังคับ หรือไม่ว่าทางไหนก็ไม่ตรงกับใจเราเท่าไหร่ก็ตาม แต่ข้อดีก็คือตัวเกมจะมีการโชว์ flow หรือเส้นทางที่เราเลือก และเส้นทางที่เป็นไปได้ที่เราไม่ได้เลือก เมื่อจบแต่ละ chapter รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เลือกเส้นทางเดียวกับเรา นอกจากนั้นยังมีการสรุปทิศทางการเล่นของเราอีก เช่น ทางเลือกของเราให้คุณค่ากับอะไรมากกว่า ลักษณะนิสัยและปฏิกิริยาตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆเป็นยังไง ที่น่าสนใจดีทีเดียว
But for us, it felt like a trap.
There's enough cash in that safe to put the last few weeks behind us.
ในแง่ของการเล่นเอง As Dusk Falls ก็พยายามนำเสนอทางเลือกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือ Multiplayer ที่ให้ผู้เล่นสามารถช่วยกันโหวตทางเลือกต่างๆได้ รวมถึงการควบคุมเองที่รองรับทั้ง controller สมาร์ทโฟน และเมาส์กับคีย์บอร์ดบน PC ด้วย ซึ่งรีวิวนี้จะพูดถึงเฉพาะการเล่นด้วย controller บนเครื่องคอนโซล Xbox เป็นหลัก Gameplay ใน As Dusk Falls เหมือนเป็นการต่อยอดจากการควบคุมแบบคลาสสิก Point and Click ที่คุ้นเคยของเกมแนวนี้ แต่ใน As Dusk Falls จะไม่ได้มีช่วงที่ให้เราเดินสำรวจเอง ดังนั้นการเล่นหลักๆ จะประกอบไปด้วยการเลือกทางเลือกหรือคำตอบในแต่ละเหตุการณ์ การกด Quick Time Event ที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเท่าไหร่ เช่นกดทิศทาง หมุนอนาล็อก หรือกดปุ่ม และจังหวะในการสำรวจฉากที่จะเป็นการให้เราเลื่อน cursor เพื่อเลือกสำรวจส่วนต่างๆของฉาก ที่บอกเลยว่าการควบคุมส่วนใหญ่ของเกม ไปจนถึง ยู ไอ การเลือกเมนู option ต่างๆ ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วค่อยถูกแปลงมาเป็น controller ดังนั้นสำหรับคนที่เล่นกับจอย อาจจะมีขัดใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับน่าหงุดหงิดมากมายนัก
We've taken very different paths in life.
อย่างที่บอกไปแล้วว่างานภาพของ As Dusk Falls นั้นมีเอกลักษณ์มาก ๆ ที่โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้งดงามทีเดียว ทั้งการนำเสนอตัวละครเป็นแบบ สอง มิติ เหมือนภาพถ่ายเป็นเฟรมๆมาต่อกัน แล้วใส่ฟิลเตอร์ให้เหมือนสีน้ำมัน ในฉากหลังที่เป็นแบบ Full ทรีดี ที่ดูแตกต่าง แต่ก็กลมกล่อมเข้ากันได้อย่างบอกไม่ถูก และทำให้เกมนี้ไม่ได้มีปัญหาด้าน performance แต่จะมีเจอบั๊กเกมค้างอยู่บ้างบนเครื่อง Xbox Series S ที่ยังดีว่ามีระบบ Auto Save เริ่ม checkpoint ใกล้ๆได้อยู่ จากข้อสังเกตเรื่องตัวละครที่ไม่ได้เป็นแบบ Full Animation รวมไปถึงหน้าตาปากที่ไม่ได้ขยับตามบทพูดทำให้อาจจะแสดงสีหน้าอารมณ์ได้ไม่เรียลไทม์แต่สิ่งที่มาช่วยเติมเต็มในจุดนี้คือบทสนทนาและ voice acting ที่ยอดเยี่ยม soundtrack ที่ไพเราะ และ ambience sound effect ต่างๆ ที่ช่วยแบก As Dusk Falls ได้ตั้งแต่ต้นจนจบเกม
Get rid of the cop.
แม้ว่า As Dusk Falls จะไม่ได้ถึงกับสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับเกมแนว Cinematic Interactive แต่ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานเกมดีๆ แนวนี้เกมหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้น หักมุมได้ตลอด ตัวละครที่น่าสนใจ และเส้นทางให้ผู้เล่นเลือกกระทำมากมาย ผ่านงานภาพสุดแนว แม้อาจจะไม่ได้เป็น Full Animation แต่ก็แทนที่ด้วย Voice Acting และ Sound ที่ยอดเยี่ยม และส่วนของการควบคุมด้วย controller ที่อาจจะขัดใจไปสักหน่อย แต่ด้วยแนวเกมที่ทำให้ไม่ได้กระทบต่อความสนุกมากนัก ดังนั้นใครที่ชื่นชอบเกมแนว Adventure Interactive ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น แต่เอียนกับ Horror หรือ Sci-Fi As Dusk Falls ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย โดยเฉพาะหากคุณมี Subscription Game Pass อยู่แล้ว
It's okay.
Even those of us who made it out alive.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ As Dusk Falls พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ